สวัสดีค่ะ วันนี้ขอก้าวเข้าสู่ภารตะสาวอินเดีย เรียกได้ว่ากระแส Gangubai มาแรงก็ต้องแบบว่า ดูเป็นสาวอินเดียกับเขาสักนิดนึง อันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แปลงรูปโฉมเป็นสาวอินเดียนะจ๊ะ มาค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกปรับสภาพผิวหน้าให้เครื่องสำอางติดดีด้วย ยูซี่ Natural Milk Oil Plus ขาประจำของหญิง ทาแล้วเครื่องสำอางติดดีมากจ้า ต่อด้วยสมูโต เอ เอ แอนด์ ซี ซี Aloe Cushion ทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ น่าจะได้แบบว่าผ่องขึ้นขาวขึ้น กลบรอยสิวบ้างอะไรบ้าง และขอกลบสิวเฉพาะจุดด้วย บี เค Acne บี บี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 จ้า จุดไหนที่แบบว่ายังมีรอยสิวอยู่หญิงก็แต้มแต้มตบตบไปเลยจ้า มาค่ะสาวอินเดียคิ้วก็ต้องสำคัญนะคะ เด่นๆนิดนึง จูจูเน่ eyebrow หญิงใช้สี light brown นะ ทาทั่วคิ้วตามรูปคิ้วที่เรากันได้รูปสวยมาประมาณนี้ละจ้า ขอทาทั่วเปลือกตาด้วยลิปยูซี่นะคะ หญิงใช้สีเมอรินดานะคะ นอกจากทั่วเปลือกตาแล้วก็ยังทั่วแก้มด้วยนะคะ ให้หน้าดูมีสีสัน ดูมีน้ำมีนวลเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ และกรอบหน้าต้องมาหญิงใช้ลิปยูซี่สีกรีเกรเลยนะคะ สีเนี้ยมันจะแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลอมม่วงนิดๆนะคะ ทาตรงใต้โหนกแก้มเนี่ยก็จะดูแบบว่ากลมกลืนมาก ทาตรงตีนผมด้วย เพื่อที่แบบว่าหน้าจะได้ชัดนิดนึง เราก็ต้องทาข้างจมูกด้วย จมูกจะได้พุ่งด้วยสีกรีเกรของยูซี่เนี่ยแหละค่ะ รับรองหน้ามีมิติสวยงาม กรีเคยังไม่ไปไหนนะคะ สาวภริตะนะคะ ตาต้องเข้มๆ หญิงใช้กรีเคเนี่ยแต้มที่บริเวณหางตานะคะ มาถึงกึ่งกลางตาเลยแหละ ให้ดูแบบว่าเข้มๆ ดูน้ำตาลน้ำตาลอมม่วงนิดนึง และตามมาติดๆด้วยสีวูดของลิปสติกยูซี่เนี่ยแหละค่ะ เอามากรีดตานะคะ แทนอายไลเนอร์เลยแหละ เพราะว่าสีวูดนี่จะเป็นสีที่แบบว่าน้ำตาลเข้มสุดนะคะ หญิงกรีดชิดขอบตาบนตั้งแต่หัวตายันหางตาเลยนะคะ จะเห็นว่าหางตาจะเฉียวๆแหลมๆออกไปด้วยนะคะ นอกจากนี้หญิงยังแอบกรีดบริเวณชิดขอบตาล่างบริเวณหางตาด้วยนะคะ ให้ตาดูเฉียวๆคมๆแบบสาวอินเดียเลยค่ะมีเอามาเกลี่ยฟุ้งๆบริเวณหางตาของเปลือกตาบนด้วยให้ดูเป็นสามเหลี่ยมที่ดูมีความแบบน้ำตาลน้ำตาลตาคมๆนิดนึง สีวูดที่ติดภูกันอยู่ก็ไม่พลาดค่ะ เอามาทาข้างจมูกนะคะ ปาดกรอบหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความคมความชัดของหน้าเราจะได้ดูเป็นสาวภารตะอินเดียนะจ๊ะ สีวูดย้ำๆไปค่ะ ขอบตาบนขอบตาล่างนะคะ ให้มันคมๆแบบว่าหันมาแล้วตาจิกเหมือนสาวอินเดียเหมือน Gangubai อะไรแบบนี้ค่ะ เน้นๆเข้าไปเลย ตาคมแล้วขนตาต้องงอนนะคะ สาวอินเดียนะคะ หญิงใช้ Maybelline นะคะ Mascara Very Black นะคะ ปัดขนตาทั้งขนตาบนขนตาล่างเอาให้คมๆหวานๆเลยนะจ๊ะ และกลับมาที่สีวูดค่ะ ไม่ได้สาวอินเดียกรอบหน้าต้องชัดนะคะ ลิปสติกสีวูดของยูซี่นะคะ มาปั้นกรอบหน้า และหญิงก็ไฮไลท์ของ Cosluxe นะทั้งสันจมูกหน้าผากใต้โหนกคิ้วเหนือริมฝีปากคางนะคะ แล้วเราก็มาใช้ contour ของ Cosluxe เนี่ยค่ะ เน้นบริเวณกรอบหน้านะคะ เป็น contour สี glitter นะคะ เน้นบริเวณใต้โหนกแก้มด้วย จะได้ดูเป็นสาวภารตะกรอบหน้าชัดและมีความแวววาว ริมฝีปากก็ต้องสีแดงของ Scarlet ของลิปยูซี่จ้า สีแดงโดนใจดูเป็นสาวภารตะคังคุไบไหมล่ะ นี่ค่ะ พอไปถึงร้านคาเฟ่แสงสตูดิโอก็เลิศแบบนี้ละจ้า